ความมั่นคง ความมั่นคงที่จะนำมาอธิบายคือความมั่นคงของชีวิต คือชีวิตที่ดำเนินไปอย่างมีความมั่นคง ชีวิตคือการดำเนินไปทางกายวาจาใจ ยังมีชีวิตคือมีชีวิตตินทรีย์ดำเนินไปของชีวิต ชีวิตที่มีความมั่นคงได้นี่ต้องเป็นชีวิตที่มีความรู้ ดังนั้นชีวิตในเบื้องต้นเนี่ยห่วงเวลาของชีวิตในยุคเริ่มต้นต้องมีการศึกษา การศึกษาเนี่ยโบราณท่านจัดเอาไว้ให้มีการศึกษาโดยประมาณว่าศึกษาจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบห้า ปีนี่เป็นช่วงของการศึกษาอย่างเข้มข้น แต่ละแขนงที่เขาจะนำไปใช้ดำเนินชีวิต ดังนั้น ยี่สิบห้า ปีนี่ถือว่าต้องศึกษาให้จบ ถ้าคนใดไม่มีการศึกษาหรือว่าศึกษาไม่จบภายใน ยี่สิบห้า ปี ก็จะถือว่าเป็นวัยเบญจเพสที่เลวร้าย คงเคยได้ยินเรื่องเบญจเพส พอคนอายุ ยี่สิบห้า ปีนี่ตกใจว่าทำอย่างไรดี เบญจเพสนี่แย่แล้วนะ คือคงจะไม่รู้ถึงที่มาของคำว่าเบญจเพส เบญจเพสแปลว่า ยี่สิบห้า ที่มาก็น่าจะมาจากสันนิษฐานว่าเรื่องโบราณแต่ดั้งเดิมมาตั้งแต่ก่อนมีพุทธศาสนาเสียอีกว่าเขาทรงบุตรไปเล่าเรียนไปศึกษาในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมก ยี่สิบห้า ปีนั้นต้องจบแล้ว ถ้าไม่จบใช้ไม่ได้ ยี่สิบห้า ปียังไม่จบนี่เมื่อกลับมาบ้านมาเมืองแล้วนี่จะตั้งครอบครัวได้อย่างไรอ่ะ เพราะไม่มีวิชาความรู้ ดังนั้นคำว่าเบญจเพสนี่ที่บางคนได้ยินแล้วตกใจเนาะอายุ ยี่สิบห้า แล้ว นี่ให้รู้ไว้หมายความว่า ยี่สิบห้า ยังไม่เป็นโรคเป็นภัย ยังไม่มีวิชาความรู้ที่จะใช้ในการประกอบสัมมาชีพได้ และจะตั้งครอบครัวทำฐานะให้มั่นคงได้อย่างไรอะ ระหว่าง ยี่สิบห้า ปีถึง ห้าสิบ ปีนี่เป็นวัยที่จะสร้างความมั่นคงทางฐานะเศรษฐกิจให้กับครอบครัว ถ้าความรู้ไม่มีตั้งแต่แรกมาเนี่ยเรียนไม่จบอะไรเลย ไม่สนใจศึกษาเลยเนี่ยไม่มีวิชาความรู้เลย คงยากลำบากน่าดูเลยในการที่จะทำครอบครัวให้มีฐานะเศรษฐกิจที่ดี ความมั่นคงมันไม่มีมันมีแต่ความทุกข์ไปหมดเลยล่ะ เรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องอะไรนี่ลำบากไปหมดเลย เพราะไม่มีหนทางไม่มีทางไปด้วยว่าสติปัญญาไม่มี ดังนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ว่าคนที่อายุ ยี่สิบห้า เนี่ยนะ แต่ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้ว บางคนเนี่ยทำงานแล้วก็เรียนต่อได้ หรือบางคนก็ยังไม่ทำงานนะ เรียนจบก็เรียนต่อไปอีก ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการศึกษาไม่เป็นไร เกิน ยี่สิบห้า ไปแล้ว ถ้ายังมีความตั้งใจศึกษาหาความรู้ หาวิชาความรู้ให้ดีไม่เป็นไร เมื่อถึงเวลาจะต้องใช้วิชาความรู้นี่สามารถที่จะเอาไปประกอบสัมมาชีพได้ เบื้องต้นมาเนี่ยทำความมั่นคงให้ดีตั้งแต่แรกเลยนะ คือการศึกษาหาความรู้นะ ในเรื่องศาสนาก็เหมือนกันนะ ผู้ที่เข้าสู่ในวงการศาสนาเนี่ย พอเริ่มต้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทรงสั่งสอนไว้ว่าให้มีการศึกษาในเบื้องต้นคือศึกษาในเรื่องศีลสมาธิปัญญาให้ดีให้แตกฉานให้รู้เรื่องเลยเมื่อศึกษาดีมีความรู้ดีแล้วนำไปประพฤติเนี่ยกายวาจาใจจะประพฤติได้อย่างถูกต้องเลยไม่ผิดเพี้ยนไปทางไหนเลยเพราะว่าศึกษาให้ดีในศีลสมาธิปัญญาตามพระธรรมคำสอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดังนั้นความสำคัญก็คือวิชาความรู้นี่ต้องศึกษาให้มีความรู้ให้ดีศึกษาให้แตกฉานให้เข้าใจมีประสบการณ์ทางการศึกษามาดีก็จะสามารถนำไปใช้ประกอบสัมมาชีพแล้วทำฐานะครอบครัวให้มั่นคงดีก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตชีวิตก็มั่นคงดีไม่ขาดแคลนในเรื่องที่จำเป็นจะนำไปแสวงหาความสุขที่เกิดขึ้นจากสุจริตธรรมได้ง่ายนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นแก่สังคมก็จะได้ประโยชน์มากความมั่นคงในเศรษฐกิจนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่การศึกษานั้นก็อย่าไปทิ้งศึกษาทางเรื่องของจริยธรรมหน้าที่จริยธรรมเนี่ยต้องศึกษาให้ดีศึกษาศาสนาศึกษาพรหมจรรย์คือศาสนาเพราะว่าความมั่นคงในการดำเนินชีวิตเนี่ยถ้าเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจถ้าขาดศีลธรรมแล้วความมั่นคงนั้นน่าจะไม่มั่นคงไม่ยืนยาวอาจจะเป็นไปอย่างไม่ตลอดรอดฝั่งดังนั้นความมั่นคงทางศีลธรรมเนี่ยทางด้านจิตใจเนี่ยต้องมีมั่นคงทางเศรษฐกิจก็ต้องดีมั่นคงทางด้านจิตใจในศีลธรรมก็ต้องมีเพราะการใช้ชีวิตนั้นขาดศีลธรรมไม่ได้จิตใจที่ดีงามพร้อมทั้งมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจดีเนี่ยเป็นประโยชน์มหาศาลการศึกษาในพระธรรมคำสอนดีเปลี่ยนความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกคนมีสัมมาทิฏฐิเนี่ยย่อมจะมีความดำริดีถูกต้องเมื่อมีความดำริดีถูกต้องแล้วจะเป็นคนมีศีลมีธรรมคือไม่ละเมิดไม่เบียดเบียนไม่ทำลายล้างผลาญผู้ใดไม่ละเมิดสิทธิผู้ใดตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีตั้งมั่นอยู่ในหน้าที่ที่จะต้องทำยิ่งมีความบริสุทธิ์ทางใจได้ดีก็จะทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ดีเกื้อกูลแก่กันระหว่างความมั่นคงในการดำเนินชีวิตพร้อมจิตใจที่มีความมั่นคงในศีลธรรมเราต้องเห็นในคุณค่าของสิ่งที่เราทำตามฐานะของตนส่วนความมั่นคงของผู้ที่ไปถือบวชแล้วมั่นคงอยู่ในศีลในธรรมตามแนวประพฤติปฏิบัติของผู้ทรงศีลอาจจะมีความต่างกันอยู่ตามฐานะของบุคคลดังนั้นก็เลือกทำให้เหมาะสมว่าความมั่นคงของชีวิตคฤหัสถ์และความมั่นคงของความเป็นบรรพชิตเมื่อทำได้อย่างดีถูกสมบูรณ์ดีอย่างนี้จะนำประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่ตนและแก่บุคคลอื่นได้มากมายตามที่ได้บรรยายมาก็จะพอเห็นแนวทางของการประพฤติปฏิบัติซึ่งจะทำให้เกิดความมั่นคงได้อย่างดีนั่นเอง